ดูครับ เล่นกับอย่าว่ากูนะไอ้หน้าตัวเมียครับ กินไป นะ อ่ะกินไปครับ ไป ต่อทิ้งไปเลย กิน ไปเข้าไปล็อกเลยกินสอง อืมกินสองเล่นๆเลย กิน อ่ะหลบก่อน ไปไหนอ่ะ โอเคชนะแล้วครับเขาไม่เดินนะครับหมดเวลาครับ ชนะไปแล้ว พบกับไม่เก่งสักทีครับ เดินมาครับไม่เก่งสักทีเดินหมาก มาตรฐานเราขึ้นไปเลยหมาก อ่ามาตรฐานเหมือนกันครับมาตรฐานจะมาตรฐานอ่าเปิดเป็นหมาก สามเหลี่ยมมากินสองไปเลยครับชวนทะเลาะครับหมากเรา หมากเราต้องแลกครับแลกต่ออีกครับ ไปเขาต่อแน่นอนเราขึ้นไปเลย อ่าไม่ต่อมายิ่งดี อ่าให้กินฟรีหนึ่งตัวครับเดี๋ยวจะไม่สูสีไป อ่ากินไหมไม่มีอะไร ฟรีอย่างเดียว ไปนะครับฟรีอย่างเดียวฟรีอย่างเดียวกิน กินหนึ่ง อ่า กินสอง กินหนึ่ง อ่าหลบไปอ่ามา กิน มาให้เข้าฮอตไป เออให้เข้าฮอตนิดนึงเดี๋ยวจะเขาจะเสียฟอร์มอ่าชนะแล้ว กินขาดร้อยครับ อ่าอีกตาหนึ่ง คนเดินครับไม่เก่งสักทีครับอ่าเสียไปเลยพัน อ่าเดินมา เราเปิดหมาก ทรง หมากห้าแต้มครับกิน สามตัวเรียง เปิดไปครับ ไปกินไป ขึ้นมาครับกลางไว้ก่อน ยึดกลางไว้ก่อนนี่ ทำอะไร ถึงไว้ก่อนครับถึงไว้หมดเลย เออ ถึงไหม ถึงไว้ให้กินฟรีหนึ่งตัวเดี๋ยวจะไม่สูสีครับกิน ฟรีหนึ่งตัว กินสองครับ เอาฟรีหนึ่งตัวกิน อ่ะกินฟรีหนึ่งตัวอ่าไม่ได้กินอ่ะ มากินฟรีหนึ่งตัว อ่ะกินอีกหนึ่งตัวกินฟรี อ่ะ อ่ะมันเสมอกินฟรีหนึ่งตัว อ่ะอุดไว้ใช่ไหม อุดไว้กลเม็ดการกินสี่ครับ กินสามกินสี่ไป อ่ะกินเลย กินสามเลยโชว์เลยหนึ่ง อ่ากินมากินสามโอเคชนะแล้ว สามกินสามแล้วก็เหลือสองหนึ่งครับ จำไว้ใช้นะครับ โอเค